มื้อนี้นะคะแม่ต่ายพาพี่น้องนะคะ มาเบิงพ่อพันธุ์งัวนะคะพ่อพันธุ์บราห์มันนะคะ ลูกกระทบนะคะ พี่น้องชื่อว่านกแก้วนะคะ นกแก้วนี่เพิ่นมาจากฟาร์มบ้านโนนสมบูรณ์นะคะ แถวแถวบ้านแม่ต่ายนะบ้านโนนสมบูรณ์นะคะตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่นะคะ นกแก้วนะคะ เพิ่นอายุประมาณ2 ปี 8 เดือนนะคะ พี่น้อง งามค่ะพี่น้องคันผู้ใดมักบราห์มันนะคะมัก งัวประเภทนี้นะจังได้กะสนใจ หรือว่าอยากโทรสอบถามนะคะกะติดต่อมาได้นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ 0857711405 นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ไปเบิงลีลานะคะลีลาของเจ้านกแก้วกันนะคะ แถวบ้านแม่ต่ายนะคะ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ยอดนิยมคือกันเด้นกแก้วนี่ คนใส่บริการเพิ่นหลายนะคะ พี่น้องเจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดีนะคะ นกแก้วนะคะ เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์ฮิตแหน่จักหน่อยนะคะ แถวบ้านแม่ต่ายก็ถือว่างามนะคะ พี่น้อง2 ปี 8 เดือนงามคักนะคะ พี่น้อง งวด2 ปี 8 เดือนปานนี้นะคะ ถือว่าใส่ได้นะคะ เจ้าของเพิ่นบอกว่าคันเลี้ยงขุนดีๆแฮงสิใหญ่กว่านี้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าคันเฮาขุนใหญ่หลายนะคะ มันจะทับบ่ได้นะคะ มันก็เฮาก็จะบ่ได้เงินตรงนี้ เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าเลี้ยงแบบบ่ได้ขุนบ่ได้หยังนะคะ นี่2 ปี 8 เดือนนะคะ ใหญ่ขนาดนี้นะคะ พี่น้อง ถือว่างามนะคะงัวตัวนี้นะเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมานะคะ ประมาณ เกือบแสนนะคะ100,000นี่ลดอยู่ 3,000 97,000ค่ะพี่น้อง เพิ่นซื้อมา97,000นะคะ พี่น้อง ซื้อมาตอนอายุประมาณปีกว่าๆนะคะ ตอนนี้นะ อายุ2 ปี 8 เดือนนะคะ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ฮอตฮิตนะคะ แถวบ้านแม่ต่ายนะ มื้อนี้แม่ต่ายโชคดีนะคะ เพิ่นมาแถวแถวบ้านแม่ต่ายนะแม่ต่ายก็เลยมาเก็บภาพนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง นี่นะคะลีลาของเจ้านกแก้วนะคะ เจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะ พี่น้อง กลับบ้านได้นะคะทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ เจ้านกแก้วก็กลับบ้านนะคะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าฟ้าวแหน่จักหน่อยอยู่เพิ่นมีอีก3คิวนะคะก่อนสิค่ำก็เลยฟ้าวแหน่จักหน่อยมื้อหลังแม่ต่ายสิไปเก็บภาพอยู่ฟาร์มเพิ่นมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ คลิปนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ